สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง เรื่องเล่าหลอน กับหลอนไดอารี่เช่นเคยนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยิน เรื่องราวของเผ่ากินคนจากทั่วทุกมุมโลก แต่หารู้ไหม ว่าในประเทศไทยของเรานั้น ก็มีเรื่องเล่าของมนุษย์กินคนเช่นเดียวกัน วันนี้ หลอนไดอารี่จะนำเสนอเรื่องราวของบาเตาะเผ่ากินคนในแดนใต้ให้ชาวหลอนไดอารี่ทุกคนได้รับชมกันครับ บาเตาะ หรือที่ชาวไทยพุทธเรียกว่าเงาะห่าง ส่วนชาวมุสลิมเรียกว่าบาเตาะ ซึ่งแปลว่าคนเถื่อน บาเตาะ เป็นตำนานเผ่ามนุษย์กินคนของชาวอำเภอแหวงจังหวัดนราธิวาสมาอย่างยาวนาน โดยที่บาเตาะนั้น จะอาศัยกันอยู่ในโพรงดิน บริเวณตำบลโละจูด ใกล้ป่าบาลาฮาลา ซึ่งเป็นป่าที่ได้รับขนานนามว่าเป็นอเมซอนแห่งอาเซียน และอยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำสุไหงโกรก แม่น้ำที่สมัยก่อน ชาวบ้านใช้สัญจรไปมา โดยลักษณะของบาเตาะนั้น จะมีรูปร่างและใบหน้าคล้ายกับลิงกัง สูงประมาณ 170 เซนติเมตรหรือเท่ามนุษย์ทั่วไป และลักษณะพิเศษคือจะมีหาง การแต่งกาย จะมีเพียงสิ่งปิดบังที่อวัยวะเพศ โดยใช้เยื่อไม้ทุบให้อ่อนแล้วนำมาปิดบังเอาไว้ มีผิวสีดำแดง ผมหยิกเหมือนซาไก และจะมีภาษาที่ใช้สื่อสารกันเองภายในเผ่า บาเตาะ มักจะขุดดินเป็นโพรง เล็กบ้างใหญ่บ้างตามสมาชิกในครอบครัว ซึ่งบาเตาะนั้น มีนิสัยป่าเถื่อน และชอบกินเนื้อเป็นอย่างมาก มักจะออกล่าโดยใช้ลูกดอกธนูหรือหอก ที่อาบไปด้วยยางไม้ที่มีพิษเอาไว้ เมื่อล่าได้แล้ว ก็จะนำกลับมาย่างไฟกินกันในเผ่า เคยมีเรื่องเล่าว่า ชาวบาเตาะ มักจะดักรอจับชาวบ้าน ที่ล่องเรือผ่านชุมชนของตัวเองไปกินเสมอ ด้วยวิธีการขึงหวายยาวๆขวางแม่น้ำเอาไว้เพื่อให้เรือล่ม ก่อนจะออกมาจับชาวบ้านไปกิน จนผู้คนนั้นหวาดกลัวไม่กล้านั่งเรือผ่านไปแถวนั้น ชาวบาเตาะนั้นจะไม่กินเนื้อญาติของตัวเอง และหากพบมนุษย์ที่มีอายุมากหรือแก่ชราแล้ว พวกเขาก็จะให้คนคนนั้นทดลองปีนต้นไม้ ถ้าหากว่าปีนได้ก็จะรอด แต่หากไม่สามารถปีนได้ ก็จะถือว่าไร้ประสิทธิภาพ คนคนนั้นก็จะถูกทำร้าย และจับไปกินเป็นอาหาร ผู้นำชุมชนที่เห็นความเดือดร้อนของชาวบ้าน จึงได้คิดอุบายขึ้นมา โดยการให้ชาวบ้านที่พูดภาษาบาเตาะได้ ไปทำการเจรจากับผู้นำบาเตาะ ว่าจะมีฝรั่งเข้ามาหาซื้อคลั่ง ซึ่งก็คือยางไม้ชนิดหนึ่ง โดยที่ต้องการเป็นจำนวนมาก ทำให้ชาวบาเตาะนั้นหลงเชื่อ จึงพากันออกไปหาคลั่งมาเก็บไว้ที่โพรงของตน โดยที่ไม่ได้เอะใจเลยว่า ทั้งหมดนี้ เป็นกลอุบายเพื่อล้างเผ่าพันธุ์ของตน ซึ่งคลั่งหรือยางไม้นั้น ก็เป็นชนวนติดไฟชั้นดี เมื่อผู้นำชุมชน เห็นว่าพวกบาเตาะเก็บคลั่งมาได้มากพอแล้ว จึงบอกกับพวกเขา ว่าจะจัดงานฉลองให้ โดยผู้นำชุมชนนั้น ได้นำถั่วเขียวมาต้มผสมหัวกลอย ให้ชาวบาเตาะกินกันทั้งเผ่า ซึ่งหัวกลอยนั้นเป็นพืชมีพิษ กินแล้วจะทำให้มีอาการเมา เมื่อบาเตาะเมาหลับ ชาวบ้านก็ได้จุดไฟเผาทั้งเป็น โดยใช้คลั่งที่บาเตาะหามาเป็นเชื้อเพลิงในการเผาไหม้ แต่ก็มีบาเตาะคนหนึ่งที่ได้สติ จึงกระโดดลงน้ำแล้วว่ายข้ามแม่น้ำไปฝั่งมาเลเซียได้ หลังจากเหตุการณ์เผาล้างบางบาเตาะก็ผ่านมาเกือบ100 ปีแล้ว แต่ชาวบาเตาะก็ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน และอาจไม่ได้มีหางเหมือนในอดีตแล้ว เพราะเนื่องจากชาวบาเตาะ ไม่ได้มีแค่เพียงกลุ่มเดียว แต่แบ่งออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆอีกหลายกลุ่ม จากการให้สัมภาษณ์ของนายอัมซะฮะยีอามัด ที่เป็นผู้สืบเชื้อสายชาวบาเตาะโดยตรง แต่อยู่ในชนเผ่าแมนโดลินเชื้อสายอินโดนีเซีย ได้บอกเอาไว้ว่าเผ่าพันธุ์เดิมของเขา มีความดุร้ายและป่าเถื่อน จะชอบปลูกผักผลไม้และอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่อากาศเย็น ซึ่งชาวบาเตาะที่อาศัยอยู่แถวป่าฮาลาบาลาในประเทศไทยนั้น อาจเป็นชนเผ่าที่มีชื่อว่าโตบา เพราะมีรูปพรรณสันฐานคล้ายๆกับที่คนในชุมชนพูดถึงกันมากที่สุด และนายอัมซะยังบอกอีกว่าการกินเนื้อมนุษย์ของชาวบาเตาะนั้น พวกเขาจะกินก็ต่อเมื่อไม่มีอะไรให้กินแล้วเท่านั้น ไม่ได้กินเป็นกิจวัตรประจำวัน เหมือนอย่างที่คนเรากินเนื้อวัวเนื้อไก่ ซึ่งเรื่องราวของชนเผ่าบาเตาะนี้ ก็ได้ค่อยๆสูญหายไปตามกาลเวลา เป็นเรื่องราวอันแสนโหดร้ายในอดีต ที่คนในปัจจุบัน ไม่ได้ให้ความสนใจกันมากนัก หลงเหลืออยู่เพียงเรื่องเล่าตำนาน ที่พูดกันมาปากต่อปากเท่านั้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับ พอได้ฟังเรื่องนี้แล้วก็แอบกลัวจนไม่กล้าเดินป่ากันเลยทีเดียว แล้วชาวหลอนไดอารี่ทุกคนล่ะครับ คิดว่ายังมีเผ่ามนุษย์กินคนหลงเหลืออยู่หรือไม่ คิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับช่วง เรื่องเล่าหลอน ในตอน บาเตาะมนุษย์กินคน หวังว่าจะชอบกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และช่วยกันกด Subscribe ใน YouTube ให้พวกเราถึง5 ล้านซับเร็วๆด้วยนะครับ ใครที่อยากให้เรานำคดีไหนมาเล่าให้ฟังและทำเป็นแอนิเมชันอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราหลอนไดอารี่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ